สวัสดีด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็จะกลับในเกม Honkai impact สามครับนะวันนี้ก็จะมาเล่นบทที่ สิบห้า กันแล้วเย่มาถึงแล้ว ในที่สุดก็จะได้เล่นแล้วนะครับผมนะ โอเคมาผมก็จะเล่นประมาณ สาม ด่านนะ จะค่อยๆทำเป็นทีละคลิปคลิปนะครับผมนะคลิปละสามด่าน ก็จะมีนี่นี่ก็จะถึงเสร็จปุ๊บต่อไปก็จะนี่ครับสามด่านแล้วก็รอมันรอมันเปิดด้วยนะได้เล่นแบบทีเดียวด้วยเลยนะครับผมนะ อาจจะช้ากว่าคนอื่นก็ต้องขอไว้ด้วยนะครับนะผมก็นะทำเกมอื่นไว้ด้วยนั่นแหละ โอเคมา ก็ไปกันเลยไม่ต้องให้เสียเวลาดีกว่า โอเค ถ้าไม่ตายหนึ่ง Durandal อัน Durandal นี่ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับนะว่ามันต้องทำยังไงนะ บางท่ามันจะมีท่าหนึ่งอะที่ผมใช้ไม่เป็นนะครับนะ คือไม่รู้ทำยังไงว่าต้องใช้ยังไง ต่อให้ผมฝึกสอน ต่อให้ไป tutorial มาแล้วผมก็ยังเล่นไม่เป็นเลย มันใช้ยังไงใคร ไม่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปฝึกเล่นแล้วกัน ผมก็มีแหละ โอเค คืนก่อนเหตุการณ์เมืองอาร์ค ห้องแลบ วี วีมัว วีมัวของจิกไซต์ในแอฟริกาเหนือ ที่นี่เคยเป็นเมืองที่ทันสมัยแห่งหนึ่ง มันก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะ ที่เชื่อมโยงระหว่างยุโรปและแอฟริกา ตุ้ยแอฟริกา เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ซึ่งตั้งอยู่บนทะเลทราย เอ่อ ทะเลทรายที่ไหนทะเล เมดิ เมดิเตอร์เรเนียน มนุษย์งามราวกับภาพวาด แต่น่าเสียดาย หลังจากเกิดสงครามวงไกล มันก็กลายเป็นดินแดนแห่งความตายและโดดเดี่ยว บนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ แต่มันก็ได้กลายเป็นที่ที่จิกไซต์ได้เลือกเป็นที่ตั้งฐานปฏิบัติการด้วย
各員準備。第二の神の鍵
ทุกคนเตรียมพร้อม
だいよんじゅうにかい起動実験をごふんごに開始します。
การทดลองครั้งที่ สี่สิบสอง ของกุญแจสวรรค์ที่สองจะเริ่มขึ้นในอีกห้านาที เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น การนับถอยหลัง สู่การทดลองดังก้องไปทั่วทุกมุมเมือง พอนับถอยหลังจนศูนย์ เสียงปืนใหญ่ก็ดังขึ้นจากใจกลางเมือง คลื่นเสียงทำให้ทรายทุกเม็ดบนพื้นนั้นสั่นสะเทือน มีลำแสงสีน้ำตาล น้ำตาลแดงพุ่งออกมาจากทิศทางต้นเสียงความสว่างอันเจิดจ้าของมันนั้น แบ่งโลกออกเป็นสองซีก ลำแสงนั้นพุ่งทะยานขึ้นสูงและกระแทกเข้าสู่ท้องฟ้าที่สูงขึ้นไป ทันใดนั้นท้องฟ้าก็ถูกลำแสงจ่อผ่านแล้วก็แตกออกไปเป็นผุยผงราวกับเศษกระจก แต่ด้านหลังกระจกนั้นก็เต็มไปด้วยมิติด้วยความโกลาหลได้ปรากฏขึ้นดวงดาวที่ อยู่กลาง ดูเหมือนลางร้ายล่องลอยไปอยู่บนท้องฟ้าเหนือตัวเมือง
神の鍵起動。
กุญแจสวรรค์เริ่มทำงานเข้าสู่ขั้นที่หนึ่ง
第一段階に入ります。エネルギー出力安定。
พลังงานที่ถูกส่งออก
量子層への侵入を確認しました。
มีความเสถียร หงไก่ จากห้วงลึกที่แตกสลายเงาดำจำนวนมากได้ หลั่งไหลออกมาแล้วก็ตกลงสู่เบื้องล่าง ชั่วขณะหนึ่งเงาพวกนี้ก็พุ่ง ผ่านท้องฟ้าลงมา เวลาและมิติดูเหมือนจะเกิดการบิดเบี้ยว Durandal ว้าวฉากนี้ดูดี ดูขานั่นสิ ที่มุมเมืองของเมืองภายใต้พื้นฟ้าที่โกลาหลวัคคีเรียผมทองกำลังมองดูภาพแห่งความหายนะที่อยู่เบื้องหน้าอย่างใจเย็น
量子の影の侵入を観測しました。
พบการลุกลานของควอนตัม
デュランダル様、
ควอนตัม
あとはお願いします。
ถ้า Durandal จากนี้ขอฝากด้วย
わかりました。
Durandal ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแล้วก็พุ่งเข้าไปในสนามรบ เอาล่ะมาดูกันว่าเป็นไง ตั้งใจเล่นละ เฮ้ทำออกมาดี อาจจะเกมแหลกหรือกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับนะ
量子の影の接近を多数観測。迎撃をお願いします。
了解です。周りの崩壊エネルギー。正々堂々と戦いましょう。逃げられませんよ。目標一掃しました。
โคตรโหด
座標が更新されました。次の作戦座標へ移動して。
神の鍵のエネルギーチャージが一気に到達。
การรวบรวมพลังงานของกุญแจสวรรค์ถึงขีดจำกัด
空間位置は量子を突破。
ทะลุผ่านชั้นควอนตัมแล้ว
実験はだいに段階に入ります。
การทดลองเข้าสู่ขั้นที่สอง
座標の観測を開始します。
เริ่มสังเกตพิกัดได้
デュランダル様、
ถ้าดูรันดอลการทดลองกำลังเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปโปรดรอฟังคำสั่ง
実験は次の段階に入ります。指示が出るまで待機していてください。
หลังจากทดลองซ้ำมาหลายสิบครั้งแล้วทำให้ดูรันดอลนั้น จำกระบวนท่า การทดลองทั้งหมดได้เป็นอย่างดี ขณะนี้เตาปฏิกรณ์ เตาปฏิกรณ์พลังงานฮงไกระดับไฮเปอเรียนทั้งสิบ เอ่อเครื่องกำลังทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพลึกลงไปใต้ดินของเมืองแห่งนี้ ด้วยพลังงานจากปฏิกรณ์เหล่านี้กุญแจสวรรค์ทั้งสองทำงานอย่างต่อเนื่องจะทำลายห้วงมิติและก็เปิดอุโมงค์สู่ควอนตัม เนื่องจากความไม่เสถียรของการแทรกซึมควอนตัมในชั้นนี้จึงทำให้ควอนตัมเริ่มปรากฏขึ้น และก็เพื่อมั่นใจว่ากุญแจสวรรค์นั้นจะทำงานอย่างปลอดภัยจึงจำเป็นต้องมีคนรอฟังคำสั่งอยู่ตลอดเวลาซึ่งนั่นมันก็เป็นหน้าที่ของวาคิเรียดูรันดอล แต่ว่า ทะเลควอนต้านั้นไม่ได้ไม่ใช่เป้าหมายของการทดลองนี้ เมื่อระดับพลังงานเพิ่มขึ้นพลังงานของกุญแจสวรรค์นั้นก็จะเพิ่มขีดจำกัดของการผลิต ทำให้การทดลองเข้าสู่ขั้นที่สอง อุโมงค์จะทะลุผ่านชั้นควอนต้าเข้าไปยังมิติส่วนลึกที่ไม่รู้จัก วงโคจรของโลกนั้นความลับของ วงจรสิ่งมีชีวิตสถานที่ซึ่งเป็นควร ต้นกำเนิดของแก่นแท้และรากเหง้าทั้งหมด ต้นไม้จินตนาการ ต้นไม้แห่งจินตนาการ เอาล่ะเอาล่ะก็ไปด่านต่อไปกันเลย สักสามด่านก็พอนะครับผมนะ เราไม่อยากให้มันเกินยากสามสิบนาทีนะเดี๋ยวมันอัพยาก ตอนนี้ก็หิวมากด้วย เออ ยังเป็นร้อนในอยู่เลยตอนนี้นะครับผมนะ มา
量子の影継続出現中。
ดูว่าภารกิจคืออะไร
デュランダル様、
ภารกิจก็โอเคไม่มีใครตายโอเค โอเค
殲滅任務を再開してください。
ตั้งใจได้ละ
時間があります。ターゲット発見しました。大丈夫。
まだまだです。勝負はもう決しました。覚悟してください。
ในขณะเดียวกันณเกาะลอยฟ้าแห่งศูนย์บัญชาการจิกไซ ออกโต ภายในห้องทดลองข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอยู่บนหน้าจอสะท้อนในดวงตาของออกโต ข้อมูลพวกนี้ถูกส่งมาแบบเรียลไทม์ จากฐานแอฟริกาเหนือมันเป็นข้อมูลที่ดึงได้มา หลังจากกุญแจสวรรค์เริ่มทำงาน ห้องห้องทดลองแห่งนี้ติดตั้งคอมพิวเตอร์โลหะวิญญาณที่ทันสมัยที่สุดไว้ แต่ถึงกระนั้นการจะหาเบาะแสในข้อมูลที่มากมายขนาดนั้นก็เป็นเรื่องยากยิ่งกว่า วาง เอ่อว่างมเข็มในมหาสมุทรซะอีก
神の鍵エネルギー不足。
พลังงานของกุญแจสวรรค์ไม่พออุโมงค์กำลังจะปิด
ゲートが閉まります。カウントダウンご、
นับถอยหลัง
よん。
เนื่องจากการใช้พลังงานมหาศาลของกุญแจสวรรค์ที่สอง จึงทำให้เขามีเวลาสังเกตเพียงไม่กี่สิบวินาทีในการทดลองแต่ละครั้ง เขาจึงต้องตักตวงจากช่วงเวลาอันล้ำค่านี้ให้ได้มากที่สุด
さん、に、いち。
อุโมงค์ปิดลงแล้ว
ゲートが閉まりました。実験終了です。
สิ้นสุดการทดลอง เมื่อสิ้นสุดการกระจายเสียงออกอากาศข้อมูลมหาศาลหยุดชะงักออกโต ยืนรอผลลัพธ์ที่อยู่หน้าจอของคอมพิวเตอร์โลหะวิญญาณ เขาผ่านพลัง เอ่อเขาผ่านทรัพยากรมหาศาลขนาดนี้เพียงเพื่อต้องการตัวเลขชุดหนึ่ง ตัวเลขที่เขาเสาะหาจนถึงทุกวันนี้ ตัวเลขที่เขายังคงตามหาอยู่
観測結果の計算が終わりました。
ประมวลผลเสร็จสิ้นจำนวนจุดเชื่อมต่อทั้งหมดที่ตรวจคือ
観測したノード数は
ห
いちおくはっせんろっぴゃくきゅうじゅうよんまん。
นึ่งร้อย แปดสิบหกจุดเก้าสี่ล้าน
目標ノードまでの距離偏差値はごじゅうよんです。
ค่าเบี่ยงเบน จากจุดเชื่อมต่อเป้าหมายห้าสิบสี่
ごじゅうよん。
ห้าสิบสี่งั้นเหรอแทบจะไม่คืบหน้าเลยนะ
微々たる進捗だ。
น้ำเสียงของออกโตนั้นราบเรียบเขารู้สึกถึงความยากลำบากของการทดลองนี้ ในช่วงเวลานั้นแค่ไม่กี่สิบวินาที การที่จะดึงสิ่งที่ต้องการออกมานั้นจากข้อมูลมหาศาลขนาดนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ จากการคำนวณของ เขาแล้วโดยวิธี วิธีสังเกตแบบนี้จำเป็นต้องใช้อุมให้อุโมงค์เปิดอย่างน้อย แปดสิบชั่วโมงแปดสิบหมื่นชั่วโมงเลยเหรอ เขาจึงพบคำตอบที่ต้องการ อ่านเยอะชิบหายเลย เป้าหมายที่เขามองหานั้นแตกต่างจากจักรวาลฟองอากาศอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงต้องเร่งกระบวนการทดลองของเขาโดยการใช้วิธีที่มีประสิทธิภาพในการขับ เคลื่อนกุญแจสวรรค์ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริงก่อนที่ฮงไกจะทำลายอาณา เอ่ออารยธรรมของมนุษย์จนหมดสิ้น
やはり空の律者の力が必要だ。
อย่างที่คิดไว้เลย จะเป็นต้องใช้พลังงานของแฮชเชอร์แห่งมิติ มืดสินะ ต้องขอไปด้วยที่มันอ่านเยอะก็นะอาจจะเบื่อบ้างแล้วก็ลีลีไปได้ครับผมนะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะนะแต่ผมยังไม่รู้ไงผมก็เลยต้องอ่าน จะเข้าใจยิ่งอ่านจะยิ่งเข้าใจครับผมนะแค่มองด้วยตามันก็ใช่ว่าจะเข้าใจหมดนะ โอเคมาก็อีกด่านนี้ก็จะตัดคลิปแล้วนะผมนะผมจะได้ไปนั่งกินมาม่าเล่น ตอนนี้หิวมากเลยจะตีสี่แล้วด้วย
この戦闘は勝たなければいけません。
มา ภารกิจก็ ทำไม่ตายหนึ่งรอบโอเค
ターゲット発見しました。まだまだです。全力を。勝負はもう決しました。覚悟してください。
量子の影、
เงาควอนตัม
すべての消滅を確認しました。
ถูกกำจัดหมดแล้ว
本部からの指示により実験を終了します。
ได้รับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการแล้ว
デュランダル様、基地へお戻りください。
สิ้นสุดการทดลอง กับฐานเถิดท่านดูรันดัล
わかりました。
วะคาริมาชิตะวะคาริมาชิตะ ไปหาเคียน่า ห้องแลบวีนวน ซึ่งอยู่ลึกลงไป หนึ่งพัน เมตรจากพื้นผิวดิน ตัดการทำงานต่างๆรีเซ็ตสถานะอุปกรณ์เก็บกวาดสถานที่หลังจากเสร็จสิ้นการทดลอง งานของเจ้าหน้าที่เบื้องหลัง เพิ่งจะเริ่มขึ้น ฐานการทดลองที่คอยทำการวิจัยกุญแจสวรรค์ที่สองแห่งสามารถ ทนต่อภัยพิบัติใดๆที่จากบนพื้นผิวได้ แต่น่าแปลกใจที่หน่วยรักษาการของป้อมปราการเหล็กแห่งนี้ คือวาคิเรียเพียงคนเดียว ในห้องรับรองภายใต้ของดิกไซต์ผู้นี้คือ ผู้นี้มีหน้าที่ที่เคร่ง
リタ。
เคร่งขรึม ริต้า โอ้ สิ่งที่เธอกำลังดูคือรายงานที่ส่งมาจากเมืองอาร์ค ซึ่งมีรหัสว่าล่าจันทรา ผู้รายงานคือริต้าโรส โรส เอ่อ อะไรนะไวส์อะไรลืมละ โรสไวส์ รองหัวหน้าหน่วยของเธอ วอลคิเรียที่แข็งแกร่งที่สุดของดิกไซต์ ยืนขึ้นเงียบๆออกจากห้องรับรอง ไปรับเคนน่าชิมิล่าชิมิล่าชิมิล่า โอ้ โอ้ถึงจะเห็น ซี จี มาแล้วก็เถอะ แม่โดน spoil ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ยังไม่อัปเดต มันรู้อยู่แล้ว <laughs> มันก็เลยแบบไม่มีความตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เจอเองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วเป็นทุกครั้งเลยเวลาจะจบคลิปเนี่ย มันก็จะชอบโหลดโหลดอยู่อย่างเงี้ย เป็นอะไรมากไหม <laughs> เน็ตจ้า เน็ตเน็ต เอาล่ะครับนะก็คงจะตัดเลยแล้วกันแหละขี้เกียจรอให้มันกลับไปหน้าเดิมละ ถ้ามันกลับก็กลับเลยกัน โอเคครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ กดกระดิ่งนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยล่ะ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็น เอ่อ Open World นะครับนะ สิ้นหายนะของไกลนะครับนะ แล้วก็ ถ้าผมทำอะไรครบทุกอย่างแล้วพวกเนื้อเรื่องฮงไกเนี่ยผมอาจจะไปทำเกมอื่นก็ได้นะครับนะ อย่างพวก Crossing Void Bird Link ก็จะมีแบบโผล่ๆมาบ้างนะ อาจจะไม่มาบ่อยก็ต้องขอไป แล้วก็มีเกมอื่นนะครับนะ ที่เป็นเกมแนวเนื้อเรื่อง Story นะ ผมจะหามาทำอาจจะซ้ำหรืออะไรก็ขอไปด้วย นะ ผมจะหามาเล่น ผมเคยกะจะทำไว้นานแล้วนะนะ เลยไม่มีโอกาส โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อน See ya เย่ไว้กันไว้เจอกันนะครับ